คร่าวหงษ์หินนะครับ มาเถิงบทตี้ 10 ต๋อนตี้ 2 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะอ่านแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้าหื้อดูนะครับ สลับหมุนเวียนกั๋นไปนะครับ กับแบบตี้ 2 และแบบตี้ 3 นะครับ ปริวรรตนะฮะ เพื่อก๋านศึกษาจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์ความนะครับ เพื่อว่า เอ๊ะ ภาษาล้านนาเปิ้นมาอย่างอี้นะครับ เฮาจะเอาไปขยายแบบหื้อคนอื่นเปิ้นได้ยินได้ฟังได้ฮู้ได้หันเนี่ย มันจะออกมาเป๋นอย่างใดนะครับ เก๊าเหง้ามันเป๋นอย่างอี้นะครับ แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า คร่าวหงษ์หินฉบับนี้นะครับ ฮู้สึกว่าจะเป๋นฉบับตี้รุ่นก่อนๆ นะฮะ ตี้บ่เกยชำระมานะครับ บ่เกยชำระมารุ่น 200-300 ปี๋ก่อนปู้นแล้วนะครับ เพราะนั้นกำบางกำก็ยังเป๋นกำโบราณโบราณอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เฮาก็บ่ค่อยได้ใจ๊แล้ว มันบางทีก็อาจจะขัดต๋าไปบ้างนะครับ ก็เอาไว้พิจารณานะครับ มันบ่ใจ้เขียนผิดนะครับ เพราะว่าเปิ้นเก๊าเหง้าเปิ้นมาเขียนอย่างใด ผมก็ถ่ายทอดออกมาเป๋นอย่างอั้นนะครับ เจิญฮับฟังเลยนะครับ เป๋นศาลาเฮือน ยังยายลืบจัน หันผาสาทตั้งเวใจ๋ อยู่ตี้นั้น สะสว่างงามใส ปิดทองใบ เลี่ยมใสผ่องแผ้ว จะละใน ป๋ายสูงต่างแก้ว สะอาดงามยิ่งนัก โพธิสัตว์ก็หยุดอยู่พัก สังเกตถ้วนมาลา แล้วก็จักเจื้อกยนต์หงส์ผา เสด็จลงมาตี้ในแห่งหั้น สลีจันตา แม่เดือนไหลดัน เผยพระแก่ผ่อเต๊า งามวิไลแม่สร้อยดอกเป๊า บ่มีตี้อั้นเตียมตัน เหมือนดังนางฟ้า ลุนวาสีสัน วรรณพรรณวิมานสว่างเสี้ยง เนื้อต๋นก๋ายใสสะอาดเกลี้ยง เป๋นธิดาแปงลูกฮัก อานุมาแห่งพญายักษ์ อยู่ตี้ห้องผังกา และลวดลับเนตรจับอาต๋า หน่อโพธา ลวดลับแลต้อง มีพระทัยจิตใจ๋ใฝ่ข้อง กับจี่นวลฟองลูกยักษ์ เสด็จขึ้นไป ขออาศัยพัก ตี้ผาสาทห้องเวไจย อานุมาเต๊า ขุ่นเคืองน้ำใจ๋ เป๋นใผจานอ บังอาจมาเข้า หอวิมาน บุตรีลูกเต้า แห่งกูเฮาบ่นัก